สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามาชมนะ การติดกรอบประตูหน้าต่างครับผมนะเป็นซึ่งเป็นกรอบประตูหน้าต่างเก่านะทีนี้ครับผมนะ นะครับก่อนอื่นครับจะมีการก่ออิฐครับผมนะ ก่ออิฐก่อนนะครับผมนะ ก่ออิฐแล้วก็หาจุดกึ่งกลางของตัวหน้าต่างครับผมนะ แล้วก็ปล่อยให้อิฐอิฐแห้งก่อนนะครับผมนะ แล้วแล้วก็ค่อยมาใส่กรอบหน้าต่างทีหลังครับผมนะ ยกกรอบหน้าต่างขึ้นนะครับผมนะ ดูกึ่งกลางของหน้าต่างเป็นหลักครับผมนะตัวนี้ที่ที่มาร์กไว้ตั้งแต่แรกนะ แล้วก็จะมีการดึงแนวเชือกครับผม ดึงแนวเชือกสองเส้นนะ สองเส้นระหว่างเสาทางด้านนู้นครับเสามาทางทางนี้ครับผม เพื่อให้หน้าต่างสองบานนี้ครับผมนะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับตัวนี้ บานนี้กับบานนู้นนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีการตั้งระดับน้ำครับผมนะแนวราบครับผม แนวราบตรงนี้ ตั้งระดับน้ำครับผมนะ นะพอได้ระดับน้ำแล้วก็จะมีการใช้ ไม้ค้ำครับผมนะไม้ค้ำ โดยใช้ลวดผูกนะ ครับผมค้ำแล้วก็จะมีการเอาปูนมาโปะครับผมนะ โปะด้านข้างๆครับผมนะ ทั้งสองฝ้าครับผมนะ
จะมีการตอกไม้ยึดเหลี่ยมขอบประตูขอบหน้าต่างไว้นะครับก่อนจะใส่
ดูครับจะมีการโปะปูนด้านข้างๆนะ ส่วนกรอบกรอบหน้าต่างนี่ครับผมจะมีการตอกตะปูนะ ตอกตะปู อ่าสิบเซนตวงครับผมสิบเซนตวงตอกตะปูฝ่าสามนิ้วอะ ตอกตามกรอบหน้าต่างนะจะมีการตอกตะปูครับผมนะทั้งสองฝากเลยครับผมนะ สิบเซนตวงครับผมนะ นะครับ แล้วก็ยกหน้าต่างขึ้นครับ แล้วก็ใช้ไม้ค้ำครับผมนะไม้ค้ำดึงแนวเชือกตามตั้งนำแนวเชือกนะ ตอกตะปูแล้วก็ก่ออิฐครับผมนะ
การติดตั้งกรอบประตู หน้าต่างแบบนี้ ไม่ต้องจับเซี้ยมนะครับผมนะ มันก็สะดวกไปแบบนึงนะครับ
ดูครับผมเชือกที่ดึงนะดูครับผมนะ ดึงระหว่างกรอบหน้าต่างเนี้ยดูครับผม กรอบหน้าต่างเนี้ยดูว่าดึงเชือกเอ็นนะกรอบจากกรอบหน้าต่างนี้ไปกรอบหน้าต่างนู้นนะให้มันเสมอกันนะ อยู่ในแนวเดียวกันนะผมนะ นี่ครับผม เป็นแนวกรอบหน้าต่างโดยใช้เชือกเอ็นนะ ดึงทั้งด้านบนและด้านล่างครับผมนะเชือกเอ็นจะสองมีสองเส้นนะ ดูครับผมนะจะมีการดึงเชือกเอ็น วัดระยะขอบหน้าต่างครับผมนะดูวัดระยะขอบหน้าต่าง ระดับน้ำขอบหน้าต่างครับผมตัวนี้ จะดูตะปูเห็นไหมจะมีการดึงเชือกนะ ก็คือเป็นกรอบหน้าต่างแนวแนวล่างนะเห็นไหมครับแนวล่างด้านล่าง แนวตัวนี้เห็นจะมีแนวเชือก ก็ดึงแนวเชือกตัวล่างดึงไปด้านตัวบนนะ แล้วดูครับตะปูที่ที่ยังอยู่ในตัวครับผม ดึงแนวเชือก ขอบขอบล่างนะเพื่อให้ได้เท่ากันนะ ดึงไปถึงด้านนู้นเลยครับผมนะ สองเส้นนะ ดูครับผมจะมีการ ขีดระดับครับผมนะ ขีดระดับที่จะวางกรอบหน้าต่างเห็นไหมครับนี่ขีดระดับแล้วก็ดึงแนวเชือกนะ เนี่ยเนี่ยแนวระดับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับจะมี ขีด mark ไว้ก่อนตรงตรงที่ตรงแนวเสานะทั้งสองฝั่ง แล้วก็ดึงแนวเชือก ก่อนจะวางกรอบหน้าต่างลงไปครับผมดึงแนวเชือก แนวเชือกนี่คือว่า ดูแนวหน้าต่างแล้วก็ดูความสูงของหน้าต่างด้วยครับตัวนี้ทั้งสองอย่างเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้ดูตั้งระดับน้ำ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเท่ากันนะ ทั้งสองฝั่งให้เท่ากันคือนี่คือระดับน้ำ ก็เป็นแนว ก็เป็นแนวตั้งกรอบหน้าต่าง นะครับผม ส่วนกึ่งกลางก็คือว่าที่เรา mark ไว้ก่อนตอนที่ก่ออิฐนะ mark ไว้เป็นกึ่งกลางของของตัวฝาผนังบ้านนะ ตั้งแต่ตอนที่ก่ออิฐแล้วนะครับผมนะก็คือนี่ตัวนี้คือความสูงของจากพื้นขึ้นมา ถ้าเก้าสิบเซนนะจากพื้นขึ้นมาเก้าสิบเซน นี่คือระดับเก้าสิบเซนนะอันนี้เห็นไหมครับเท่ากันหมดเลย เส้นนี้กับเส้นนี้ทั้งสองฝั่งแล้วผมนะ ครับวัดตรงแนวเสาวัดระดับน้ำนะ แล้วก็ดึงไปด้านนู้นครับผมนะ ดูครับจะมีการวัดระดับน้ำเห็นไหมครับระดับน้ำ ดึงแนวเชือกเส้นล่างนะ อันนี้คือแนวเชือกล่างๆจะมีการวัดระดับน้ำ เส้นบนคือดึงดึงเป็นแนวเฉยๆนะดึงเป็นแนว แนวให้ได้อยู่ในขนานกันครับสองให้หน้าต่างสองบานขนานกัน หลังจากติดกรอบหน้าต่างเสร็จแล้วก็จะมีการปล่อยให้ปูนแห้งนะครับผมนะ ปล่อยให้ปูนแห้งครับผม ปูนแข็งตัวครับผมนะ หลังจากนั้นจะมีการก่ออิฐครับก่ออิฐขึ้นไปด้านบนนะ ด้านบน นะครับผม ดูครับมีการปล่อยให้ปูนเซ็ตตัวก่อนนะครับผมนะแล้วก็จะมีการ คือยาปูนไปรอบนึงก่อนแล้วครับพอปูนเซ็ตตัวแล้วก็จะมีการยาปูนอีกทีครับผม นะเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ส่วนกรอบหน้าต่างนะครับผมตอนตอนใส่กรอบหน้าต่างนะจะมีการละเลงน้ำครับผมนะ ละเลงน้ำก่อนครับผมนะ สำหรับตอนที่ใส่กรอบหน้าต่างครับจะมีการพรมน้ำนะ พรมน้ำพอชื้นๆนะ แล้วก็ก่อนจะมีการเอาปูนมาใส่นะผมนะ พรมน้ำตอนอิฐบล็อกอะ ที่ก่อไว้ก่อนครั้งแรกนะตัวนี้ครับผมนะ ก็คือปูนก็คือใช้ปูนที่ก่อเลยครับผมนะ ผสมปูนปูนฉาบปูนก่อหนึ่งต่อแปดนะ เอามา ครับใส่เข้าไปในกรอบหน้าต่างนี้ พอปูนแข็งแล้วก็จะมีการก่ออีกขึ้นบนนะชั้นบนต่อนะครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ